มาก
อืม
นะเออถ้าสมมติเด็กนักข่าวไปถามใหม่ดิเออแล้วที่พอใจเนี่ยลองวิเคราะห์สิครับว่าจังหวัดไหนถึงแพ้ที่ทั้งที่ทักษิณไปช่วยหาเสียงเนี่ยเออผมว่าอันนี้คงเรื่องยาวนึกออกไหมคือมันคงเรื่องยาวแล้วแต่ผมบอกว่าเขาไม่พอใจหรอก
<chuckles> อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือคนที่ไม่พอใจมากที่สุดเนี่ยคือทักษิณชินวัตร
อืม ทักษิณทักษิณ
ไม่พอใจอย่างอย่างยิ่งนะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาคงมีการเช็คบิลกันเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกมันก็มีการมองกันว่าในเชียงรายเนี่ยอย่าลืมว่าเชียงรายมันสู้กันเยอะมากนะนะมันมีบ้านใหญ่ต่อใหญ่ต่อใหญ่นะฮะเตชะธีรวัฒน์เอ่อไอยุทธตู้เย็น
ใช่ อืมปิยไพรัตน์
นามสกุลจำไม่ได้ติยภัยรัตน์อะไรแล้วก็มีอะไรอ่ะเอ่อที่เอ่อจงสุธนามณีอะไรประมาณนี้
อา
จริงๆมันมีอีกหลายบ้านอยู่ในนั้นเนี่ยมันก็ประเด็นก็คือแล้วมันก็เคยแข่งกันเอง
เฮ้ยน้ำมันคนละเขตเลือกตั้งป่ะแล้วเป็นเลือกตั้งสสคนละเขตใช่ไหม
มากมายใช่ไหม ก็ใช่ไงนะเพราะคนละพอคนเราเลือกตั้งสสเนี่ยมันก็โอเคสปลิตออกไปอีนี่เขตหนึ่งอีนี่เขตสองอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นอบจปุ๊บอ่ะ
คนละเขต อ๋อ อ่าอ่าอ่าโอเค อยู่ที่เดียวอืม
มันก็ลงมาอยู่ด้วยกันหมดใช่ไหมผมว่าเรื่องนี้เขาก็ต้องไปเช็คแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ผมขอยำใหญ่ก่อนแล้วกันเอ่อตอนนี้ก็เห็นว่าธรรมนัสเนี่ยนะฮะเอ่อนัทสารพัดนึกเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยทีมชนะชนะเนี่ยกูกูกู
อืมอืมอืม
กูช่วยกูช่วยเพราะฉะนั้น
บารมี
เอ่อคนอื่นอย่ามาเคลมอย่ามาเคลมนะเขาก็เหมือนทำนองว่าไอ้จังหวะที่เขาไปช่วยช่วยเนี่ยเขาอะชนะเพราะว่าหมายถึงว่าชนะเพราะเขาคนอื่นอย่ามาเคลมอย่ามาเคลมกูนะฮะก็โอเคนะผมว่าเขาก็ก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์พูดเพราะเขาก็คงช่วยจริงอ่ะแต่ผมว่าเขาก็เป็นการเปล่งรัศมีออกมาเพราะว่าให้เห็นว่าเฮ้ยในการเลือกตั้งเนี่ยมองข้ามกูไม่ได้
อ่า อืม
ซึ่งมันหมายถึงว่าเพราะตอนนี้เขาก็พยายามทำพรรคเอ่อกล้าทำของเขาเนี่ยเออให้มันดูเป็นกิจลักษณะมากขึ้นแต่หลายๆคนก็มองอย่างนี้นะฮะ
กล้าทำ
<laughs> เขามองว่าในเมื่อเรามีนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารซึ่งก็เป็นลูกทักษิณ
อืม
เราก็เลยมีหัวหน้าพรรคชื่อนฤมลตาลำไย
อืม
ตาลำไยเนี่ยคนเขาเรียกนฤมลกันเองแต่นฤมลเขาไม่ชอบนะฮะเออแล้วก็มีนฤมลเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคโดยการอุปถัมภ์ของเอ่อธรรมนัส
<chuckles>
ซึ่งผมก็เลยบอกแหมถ้ามึงพูดอย่างเงี้ยมึงก็ต้องอย่าไปคิดมากต้องไปดูว่าอนุทินเนี่ยเขาก็เป็นหัวหน้าพรรคในการอุปถัมภ์ของเนวิน
เออ
เออนั่นนะนะผมก็ว่ามันก็
<chuckles>
พอกันแหละมันก็อย่าไปว่าใครว่าใครเลยนะฮะคือมันก็เป็นเรื่องแบบนี้เวลาเราวิเคราะห์การเมืองเราดูเรื่องการเมืองเนี่ยแต่ทีนี้ประเด็นคือกลับมาพูดเรื่องทักษิณเนี่ยผม
อืม
ผมยังมีความรู้สึกเชื่อว่าทักษิณเนี่ยคงต้องกลับไปประเมินตัวเองเยอะ
อืม
ว่าเขาลงมาครั้งเนี่ยมันทำไมถึงได้ผลเท่านี้เอง
อืม
ใช่ไหมฮะคือโอเคบางคนบอกอย่าไปคิดมากนะเหลิมเขาชนะก็ถือว่าเขาชนะผมบอกรู้ไม่ได้ว่าอะไรไงผมก็ไม่ได้ว่าเขาแพ้แต่หมายถึงว่าคนระดับเนี้ยลงไปขนาดนี้
เออ
แล้วมันแพ้ แล้วมันแพ้ในจังหวัดที่ตัวเองไปหาเสียงอยู่หลายครั้ง
ขาดทุนยับเลยนะ
เออนึกออกไหมส่วนไอ้เรื่องไอ้บัตรเสีย
เออ
Vote No อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยววันหน้าผมจะมาชวนน้าคุยแต่ว่ามันอาจจะลงวิชาการมากกว่านี้หน่อยหนึ่งเพราะว่าคืออย่างที่ผมเคยถามน้าว่าถ้าสมมุติจังหวัดเนี่ยหรือว่าเขตที่น้าเลือกตั้งสสก็แล้วแต่เนี่ย
ได้ อืม
มันไม่มีคนที่เราน้าคิดว่ามันเป็นมนุษย์ลงอ่ะ
อืม
แล้วการที่น้าอุตส่าห์ยอมไปเนี่ย
เพื่อไปบอก
แสดงว่ามันต้องมีอะไรละ
มันต้องมีอะไร
ทีนี้ประเด็นก็คือมันก็มีในเชิงเมื่อกี้ผมพูดค้างไว้ก็คือถ้าน้าไม่ไปนะจะโดนตัดสิทธิ์ผมถามว่าตัดสิทธิ์ก็ตัดสิทธิ์ไปสิกูไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้วกูไม่เคยคิดจะไปสมัครอะไรอยู่แล้วในโลกใบนี้ใช่ไหมกูก็ยินดีจะเล่นกับหมากับแมวต่อไปเรื่อยๆไม่ได้คิดจะไปเป็นลงชื่อถอดถอนใครไม่ได้คิดว่าจะไปเป็นผู้มีอำนาจรัฐใดๆทุกคนก็บอกกูก็อยู่เฉยๆกูก็ไม่ไป
เออ
เออผมต้องบอกว่าไอ้เลือกตั้งไอ้เลือกตั้งไอ้แบบเนี้ยเลือกตั้งแบบเออเราเรียกว่าเลือกตั้งการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยคือมันก็มีคนพูดกับผมบอกว่าเอ้ยทำทำไมไม่ใช้วิธีเหมือนกับการเลือกตั้งสสผมผมก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าทุกวันเนี่ยในจังหวัดนั้นๆเนี่ยคนที่เลือกจริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในจังหวัดนั้น
อืม
เพราะมันมาทำงานในกรุงเทพผมเล่าให้น้าฟังเมื่อวานผมคุยกับสกกรุงเทพคนหนึ่งจริงๆผมอยากจะชวนเขามาคุยในรายการเขาบอกไม่ได้เดี๋ยวกูมีปัญหากับพรรคแค่กูคุยกับมึงมึงก็เดี๋ยวเอาเรื่องกูไปพูดเยอะแล้วล่ะเนี่ยคือเขาก็บอกว่าเขาพูดกับผมอยู่คำบอกว่ากรุงเทพอ่ะไม่จำเป็นต้องมีสส
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีสสเพราะมันมีสกแล้วมันมีผู้ว่ากทมแล้วกรุงเทพมันเป็นหน่วยปกครองพิเศษไปแล้ว
อืม
ที่มีสสมาทำอะไรสสกรุงเทพทำอะไรบ้างทำอะไรก็ไม่ได้
อืม
เออผมก็ว่าอ่าน่ะเจ๊หลุดละเลยรู้ว่าเป็นผู้หญิงนะ
อย่าหลุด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 
เออแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็พูดหลายเรื่องโอเคนี่เวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมา clarify เรื่องนี้วันหน้าแต่แต่เรื่องของเนี่ยไอ้ไอ้การที่
เออ
Vote No กับการที่ไปทำให้บัตรเสียเนี่ย
อืม
มันก็มีสองแบบจริงๆมันคงไม่มีใครห้าวหาญเหมือนชัยยันนึกออกไหมชัยยันรัศจุฬาที่ผมยาวที่ฉีกบัตรแม่งเลยจำได้ไหม
อ๋ออาจารย์ชยัน
มันคงไม่มีใครห้าวหาญเพราะมันขี้เกียจไปขึ้นศาล
เออ
เออนึกออกไหมคือตอนนั้นชัยยันทำเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะแสดงเห็นว่าเขาคัดค้านการเลือกตั้งแต่เขาก็รู้ว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดแบบร้ายแรงไม่ได้ไปฆ่าใครใช่ไหมเขาก็ทำขึ้นมาแต่ว่านัยยะทางการเมืองเรื่องนะพอยิ่งกลับมาดูนะไอ้บัตรเสียบัตรเอ่อ
อืม อืม
Vote No ทั้งหลายอะรวมแล้วเนี่ยมันเกินกว่ามาตรฐานที่มันควรจะมีอย่างเจ็ดคือปกติมันไม่ควรจะเกิน
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเลือกตั้งแต่ละครั้ง
นี่มันสิบเนี่ย
แต่ครั้งเนี้ยมันเกินมันประมาณเจ็ดหรือ
เออ
เจ็ดหรือแปดผมผมจำตัวเลข exactly ไม่ได้นะต้องกลับไปดูแต่ว่ายังไงเกินมาตรฐานผมว่าเรื่องเหล่านี้เอ่อคนที่เรียนรัฐศาสตร์โดยตรงโดยเฉพาะการปกครองนะฮะคงต้องกลับไปคิดกันเยอะแหละ
อืม
แล้วก็คงอาจจะต้องกลับมาพิจารณาใหม่ว่าจะบังคับให้คนไปเลือกตั้งอีกต่อไปหรือไม่
อืม
โอ้แต่ถ้าไม่ไปเลือกตั้งอ๋อมันก็มันก็เป็นสิ่งของเขานะแต่เขาไม่ไปเลือกตั้งมันจะมีเกณฑ์อยู่ไงนะถ้าสมมติจำนวนประชากรเท่านี้แล้วคนที่มาลงหมายถึงคนที่ลงสมัครได้ได้ได้คะแนนเท่านี้เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรเนี่ยถ้ามันน้อยกว่าจนมากๆเนี่ยก็จะถือว่าการเลือกตั้งครั้งนั้นไม่มีผลเพราะคนแอนตี้โดยโดยการที่ไม่ออกมาใช้สิทธิ์
อืม